สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่แหลมแม่พิมพ์เหมือนเดิมครับ มาดูอาหารทะเล
แกงร่วมได้นะคะ มีเครื่องเคียงให้จ้า สดใหม่ๆนะคะ
ต่อนี่
ได้ค่ะ
สวัสดีครับปลาหมึกครับ ใหญ่มาก ครับ
หือ
ได้ทุกอย่างเลยนี่ครับหลานครับผม ปลาหมึกอันนี้มากับแม่มากับน้องครับ
นี่ร้านนี้นี่
ครับ
ที่เราซื้อร้านนี้นี่
อันนี้แหละ
ใช่
480พี่หาเป็นอะไรถามได้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมมากลับมาร้านเดิมมั้ยเนี่ยจำผมได้ไหม
ครับพี่จำได้ครับพี่
ว่าร้านเดิมไหม
ไอ้หวาน
480
หอยหวานโล
อันนี้ทำสุกไปเลยพี่
ไม่ค่ะเดี๋ยว
เอาไปสดแล้ว
เอาจะไปย่างเอง
เอาไปย่างเองโอเค
ครับ
แล้วก็ปลาหมึกเอาไหม
เอาปลาหมึก
เอาหมึกมีหมึกหอมหมึกหอมดีกว่าพี่หมึกหอมเนื้อเวลาย่างจะหอม
อย่างเงี้ยเหรอ
หมึกหอมเนื้อกรอบ
ตัวไหนอันไหนครับ
นี่หมึกเขา
อันนี้พี่หมึกหอมตัวนี้ทำอันนู้นหมึกกล้วย
อันนี้
มา
กุ้งเลย นะครับ
กุ้งจะมีหัวไข่หัวมันแล้วก็มีแชบ๊วยแบบ
อันนี้หัวไข่หัวมันสิอันนี้ก็
สดจากทะเลครับผม
เอา แบบนี้ดีกว่า
เอานี้เอาโลนึง
เออ
อันนี้โลนึงครับ
อันไหนรสนึงพี่อันนี้นะ
นี่โลนึง ครับ
เอาไซส์แบบกลางๆนะพี่นะจะได้ย่างหลายตัว
ครับ
อันนี้พี่เขาทำให้ได้ใช่ปะปลาหมึก หรือว่าเขากินแบบนี้เลย
มีมันวันนี้ไม่มีหอยเชลล์เหรอ
หอยเชลล์ไม่มีเลยพี่
วันหน้าไปย่างอร่อย
ครับผม
กุ้ง
พี่ถ้าโลขีดได้ไหมโอเคครับผม
กุ้งโล
กุ้งโลนึง เดี๋ยวลองชั่งโลนึงดูก่อนนะว่าได้ประมาณไหนจะได้รับกัน
กุ้งหัวไข่ 320กุ้งหัวมัน350หัวมัน
ไปไกลอยู่เนี่ยไปไกลเนี่ย
นี่ครับคือ
ไปกันเลย
กุ้งของมัน
ก็หลายอยู่ก็หลายอยู่
นี่คือกุ้ง ก็
ก็หลายอย่าง
วันนี้พลาดนะวันนี้เราไม่ได้หอยเชลล์
เอา หอยเชลล์ไร้แต่โอ้ย
แมงภู่
หอยครึ่งโล หอยเชลล์เรือออกไม่ค่อยได้พี่ช่วงเนี้ย
ไปนางรมปะ
กินปลาละมีใครกินปะล่ะ
ไปกินไหม ไปกินไหม
ไม่กิน
ยำให้เขายำให้เลย
แยกเครื่องยำไปให้ได้นะพี่
กินไม่เป็น
ไม่เอากินให้เป็น
ก็ไม่มีใครกิน
เอานี่ได้ไหม
เอออันนี้ทำไมใหญ่จัง
เอานี่ได้ไหม
อันนี้ 150
เอานี่ผมโลนึงนะครับ
เอา
150
พี่อัน
โลนึงนะ
เอา 150 ไหม
นี้ลวกให้ผมได้หน่อยได้ไหมเอาโลนึง
ได้
จบไปเลย
เองโอหอยคู่โลนึง
พี่คะเอาหอยนางรม150ถุงหนึ่ง
โอเคครับพี่เอาพริกเผาด้วยไหมพี่
เอาด้วย
โอเคครับพริกเผาโอเคเดี๋ยวครับ
มันจะได้ที่เรากินกัน
อันนี้โลนึง 60 บาท
จะ
แมงภูอบโลนึงเอง
ใครชอบ
ลวกเอาไปลวก
แล้วก็ชุด 150
อุ้ยมันอ้ามันอ้า
ฮะ
ไปลวกอร่อยเลย
หอยลมชุด
อะไรนะ
มันอ้ามันอ้า
150 พริกเผา
สดสดไง
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เอาอันนี้ไม่เอาหอยไม่เอา
กินเลยอร่อยเอาไหน
เอาแต่หอยนางรม
แมงวันมันเยอะ
แมงภู
เอาเหรอ
เอาไม่เอาเดือ
เอาไหมพี่
เอาไหนจะเอานี่
หอยแครง
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอไม่เอาดีกว่า
โอเคพี่ไม่เป็นไร
แมงวัน
พี่หอยลมด้วยเองหอยลมพี่เหรอ
เอามือได้อีกตัวพี่
ฮะ
เอามือได้อีกตัว
เดี๋ยวผมรับให้ด้วย1 2 3 4ได้5ตัวพี่ เป็นตัว
เอาไปเพิ่มนะ
ไซส์กลาง
เอาอีกไหมล่ะ
พอไหม
เอาอีกสองตัวไหม
ไอ้2ตัวนะพี่
อืมเอาอีกสองตัวก็
ชี้เลยพี่ 2ตัวนี้7ขีดพี่
โอเค
เอาเป็นโล7
ปลากระพง
นี่ครับปลาหมึก
ปลากระพง
ที่เขาจะ ปลากระพงผู้ผิดอันนี้ปลากระพงครับ
ปลาหมึก
นี่ปลากระพงปลาหมึกตัวใหญ่มากครับขอจับหน่อยนะครับ
ได้แล้วพี่จับได้เลยจับขายได้เลย
ปลาหมึกตัวใหญ่ครับ
ลวงจ้า
ทำไมไม่ซื้อใหญ่
ตัวใหญ่มากครับนี่ครับ
เออ นี่ไงว่าอยู่เผื่อ
ทำไมไม่เอาใหญ่ใหญ่อร่อยกว่า
300 อันนี้ 10 บาท
อันเนี้ยหวานเจี๊ยบไม่มีเค็มนี่เพราะว่าการันตีได้เลย
ไม่ใช่ ถ้าเราซื้อตัวใหญ่ไปเราได้น้อยไหมอันนี้ตัวเล็ก
ได้นวลน้อย
ได้หลายตัว
จ้า
ที่กันก็พอ
คิดอย่างนี้เนาะ
โอเคจ้า
ตัวละ160
นี่ตัว160เอามา
ตัวละ100หรือ
ใช่ปลากระพง
โลเธอจะไปทำอะไรล่ะ
ทอดให้ก็ได้นะ น้องปลา
มันเสียค่า
โอ้
เสียค่า
แค่นี้เนาะ
พี่อันนี้ก่อนย่างเดี๋ยวล้างน้ำจืดอีกทีนึงนะเพราะว่าผมจะล้างน้ำทะเลก่อน
ครับ อย่าลืมติดตามนะครับร้านเดิมครับผม
A&A
ANA ทะเลสดครับผม
น้ำจิ้มมาไหม
ครับเนี่ยก็ได้ไปนะครับ
ได้เยอะไหม พันหนึ่งได้เยอะนะ หอยเชลล์ไม่มีเหรอ
เนี่ยแม่
ช่วงนี้ไม่มีหอยเชลล์
ชอบแม่เนี่ย
นะ
เอาป่ะ
กะทิ
ฟัน
ของ
มันต้อง
ไม่ดี
ฝากเยอะแยะ
ไอ้นี่มันต้องกะทิ
ไม่เป็นไรมั้ง
ทุเรียนไม่เอาถั่ว
ครับมีถั่วกับกะทิครับอร่อยครับอร่อยสด
มีถั่วกับกะทิ
มันกะทิ
อันนั้นถั่ว
ถุงละ50ทุกถุงเลยครับ
ไม่ใช่มันเป็นกะทิไหม
อันนี้กะทิมันเป็นท็อฟฟี่หวานๆอ่ะ
เหรอ
อันนี้ผสมถั่วด้านในอันนี้เป็นกะทิ
นู่นอันนี้เป็นถั่ว ที่แม่จับมาเป็นถั่ว
แม่ไม่กินถุงนี้ไปเลยพอ
โอ้ไม่เอาหรอก
ฟันไม่เหลือ
50เหรอ
ครับ
แล้วไปจับถั่ว
กินไหม ไม่กินอ่ะ
อืม กะปิอร่อยนะ
ฮะ
หรือซื้อกะปิอร่อย
นี่ไง 40บาท
เด็กน้อยกินไหมล่ะเนี่ย ฮะ
ไม่กินหรอก
น้อยไม่กินเหรอ
ดูก่อนได้ครับไม่เป็นไร
แล้วถั่ว
แล้วเอาถั่ว
จับไม่เขาแล้วต้องเสียตังค์
เท่าไหร่
อันนี้ของแท้เหรอ
อืม
อันนี้อย่าง
มีไหมแตกไหม
60 บาท
แตกไหมหน่อย
นี่
อืม
เคยเป็นเคยเลย
หนาวบอก
บอกมันห่อน
ไม่มีหอยเชลล์
ไม่มี
วันเนี้ย ที่รอบนั้น